สวัสดีเช้าวันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ จากกรุงปรากเช็กรีพับลิกครับ ตอนนี้คือเช้ามากนะครับทุกคนที่นี่ก็ประมาณ เจ็ดโมงเช้านะครับ เดี๋ยวจะต้องตื่นละ เดี๋ยวจะลงไปทานอาหารเช้าแล้วก็เดี๋ยวไปเที่ยวเลยครับ
ก่อนออกไปเที่ยวนะครับเพื่อนๆ ก็ต้องตรวจโควิดก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับเนมกำลังเดินไปที่ Old Town Square ของกรุงปรากนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะว่าจะเป็นยังไง ที่นี่ก็จะเป็นแบบสถานที่เมืองเก่าเนาะของกรุงปรากครับ แถวนี้นะครับก็จะมีช็อป Brandname ด้วยนะครับ ด้านหน้าก็เป็น Cartier นะครับ ถัดไปก็เป็นโอเมก้านะครับ แต่ยังไม่เปิดนะครับ ที่นี่เขาจะเปิดสายกันนิดนึงนะครับ เอาจริงๆนะครับ เดินดูแล้วนะมันก็สวยดีนะครับ แต่มันไม่ค่อยมีอะไรนะครับ เนมว่าเดี๋ยวจะแวะไปช็อป กุชชี่หน่อยนะครับ เดี๋ยวเอาไปเทียบราคากันนะว่าที่ปารีสกับที่นี่นะครับ ราคาที่ไหนจะดีกว่ากันครับ
It's the same, but with a chain, and we don't have that with a chain.
เนมเอาเป็นกระเป๋าตังค์ไปนะครับสองชิ้นนะครับ พอไปดูที่ฝรั่งเศสมามันไม่มีนะครับ ก็น่าจะเป็นที่ปรากแหละ ก็เอาไปเลยดีกว่า In Bang
Thailand, like new.
in Bangkok.
Oh, really?
Yeah.
Nice. And then you change to another brand or?
Yeah, yeah. And then I moved to Chanel. กุชชี่อยู่ข้างหน้าครับทุกคน เอ็มออกมาจากช็อปกุชชี่แล้วนะครับ พอดีข้างในเนาะเขาไม่ให้ถ่ายนะครับ ไปดูราคาแล้วนะ ที่เนี่ยแพงกว่าที่ปารีสค่อนข้างเยอะมากนะ กระเป๋าไอตัวที่เนมซื้อไปอะครับ ที่เนี่ยจะแพงกว่าประมาณ ห้าหกพันได้เลยนะ ดีแล้วที่เราซื้อที่ปารีสนะครับ หลุยส์วิตตองที่นี่ก็ไม่มีน้ำหอมที่อยากได้นะครับ เขาบอกว่าเลิกผลิตไปแล้ว ก็ไม่เป็นไรครับ ใบนี้นะครับทุกคนราคาตกเป็นเงินไทยแสนกว่าบาทนะครับ Celine ใบที่ซื้อที่ปารีสนะครับ มาดูที่นี่เนาะก็คือแพงกว่าที่ปารีสเอาจริงๆก็คือทุกๆแบรนด์แหละ ถ้ามาซื้อที่ปรากก็คือจะต้องบวกไปอีกประมาณ ห้าพัน บาทไทยครับ ก็แนะนำนะว่าถ้าถ้าใครมายุโรปก็ซื้อที่ปารีสดีกว่าครับ กรุงปรากนะก็จะเป็นเมืองที่น่ารักนะเล็กๆนะครับ เดินสองวันก็หมดแล้วนะครับ อย่างเมื่อวานเนาะเราเดินไปที่ปราสาทแล้วก็วันนี้เดินมาที่สแควร์แล้วก็ไปที่ตรงขายของเนาะก็วันนี้ครับเนมเดินหมดละทั่วทั้งเมือง แนะนำนะครับ ใครมาที่ปรากก็ สองวันก็เที่ยวหมดแล้วครับ แวะซื้อขนมนะครับทุกคนดูน่ากินมากนะครับ ยังไม่จบเรื่องกินนะครับทุกคน สุดท้ายก็ต้อง มาม่ารสหมูสับต้มยำน้ำข้นเท่านั้นครับ คืออาหารมันก็อร่อยนะ แต่ ไม่รู้ดีเนี่ยมันรู้สึกว่า มันไม่อิ่มอ่ะ มันก็อิ่มนะ แต่คือ จะว่ายังไงอ่ะ มันไม่จบอ่ะ มันต้องจบด้วยอาหารไทยครับ ลืมบอกนะครับทุกคนวันนี้เนมอยู่ปรากวันสุดท้ายแล้วนะครับ วันพรุ่งนี้เนมจะบินไปแฟรงก์เฟิร์ตแล้วนะ เดี๋ยวยังไงขอตัวกินมาม่านะครับ แล้วก็จะนอนละ พรุ่งนี้เจอกันที่แฟรงก์เฟิร์ตนะครับ บ๊ายบาย ตอนนี้ไม่มีคนเลยนะครับ flight เนมอะไปแฟรงก์เฟิร์ตคือเช้ามาก เป็นเมืองแบบศูนย์กลางของเรื่องของแบงก์ของเงินอะไรอย่างนี้มากกว่า มันเป็นเรื่องของ business เนาะ รู้สึกมันไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ แถวแถวถนนมีแต่ขยะ ใครที่มาแฟรงก์เฟิร์ตก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับ ให้ออกไปเดินกลางคืน